สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาลงให้ดูบ้าน ธัญวรินทร์หนองไผ่ซอย 3 นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆพาเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ มาลงคลิปให้ ลูกค้าหรือว่าท่านเจ้าของบ้านที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวอยู่ที่ยังลังเลนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะซื้อโซนไหนนะคะ อยากจะให้ท่านที่ยังลังเลนะคะ ท่านลูกค้าที่ยังลังเลได้เห็นตัวบ้าน ได้เห็นสีตัวบ้าน ได้รู้จักโซนบ้านนะคะ แบบบ้านเป็นแบบไหนนะคะ บ้านของเราเป็นไทป์ปั้นหยานะคะ เรามีแปลง A1 A2 นะคะ เป็นสไตล์ปั้นหยา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ที่จอดรถ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ คืออยากจะให้ลูกค้า เข้ามาดูแล้วเผื่อจะเลือกบ้านของเรานะคะ เป็นโครงการธนิสรแอสเซทพร็อพเพอร์ตี้นะคะ เฟสนี้เรามี 4 หลัง เราสตาร์ทอยู่ที่ 42.40 ตารางวานะคะ อีกแปลงที่เห็นอยู่นี้นะคะ ที่กำลังจะให้จองอยู่นี้นะคะ เป็น เนื้อที่ 40 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ 85 ตารางเมตรนะคะ 102 ตารางเมตร รวมโรงจอดรถด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าหน้าบ้านสามารถจอดได้ 1 คันนะคะ แต่ว่าจอดเฉพาะหน้าบ้านของตัวเองนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านเรามีพื้นที่เหลือ เนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงสุดของซอยนี้นะคะ เข้ามาสุดซอยเลยนะคะ ก็จะอยู่ซ้ายมือเลย เข้ามาก็จะเห็นเป็นโครงการ เดี๋ยวเราจะเทถนนให้แล้ว ให้ลูกค้านะคะ เทถนนแล้วก็จะสวยงามน่าอยู่นะคะ คือด้านหน้านี่มี2หลังนะคะ ด้านในมี2หลังข้างในนะคะ 2หลังข้างในเนื้อที่ 50 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเท่ากันคือ 85 ตารางเมตรนะคะ เป็นสไตล์เดียวกัน โทนสีนี้เลยนะคะ สไตล์ปั้นหยาสีแบบนี้เลยนะคะ ตัวบ้านจะเป็นพื้นสีขาวนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ สีเทา เทาประมาณออกม่วงๆนิดนึงนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ แล้วก็ตัดด้วยบัวสีเทาด้วยนะคะ จะทำให้ตัวบ้านเข้มนะคะ ในส่วนของอลูมิเนียมเราจะใช้สีดำนะคะ ประตูบ้านจะเป็นลายแบบนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลัง A1 นะคะ ลูกค้าย้ายเข้าอยู่แล้ว ตัวบ้านประตูใหญ่นะคะ จะเป็นสีดำ แต่ว่าเราตกแต่งด้วยริ้วสีดำนะคะ จะเป็นสไตล์ โมจินิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เชิงว่าโมจินะคะ เพียงแต่ว่าเราจะใช้เป็นริ้วนะคะ ใช้เป็น เขาเรียกว่าอลูมิเนียมแบบริ้วแล้วนะคะ จะทำให้บ้านดูสวยขึ้นมานะคะ จากที่เรียบๆนะคะ ก็จะดูเก๋ๆขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วโทนจะเป็นสีขาวไข่มุกนะคะ จะเป็นด้านนอกจะเป็นขาวนะคะ ขาวนวลนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทานะคะ จะดูแบบ สวยออกจะตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นิดนึงนะคะ คือท่านที่ยังไม่ได้มีครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ท่านที่ยังแบบว่า เพิ่งจะเริ่มต้น คู่สามีภรรยาคู่ใหม่นะคะ ยังลูกไม่เยอะนะคะ ก็คือสามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามี3ห้องนอนนะคะ ก็2ห้องน้ำนะคะ ก็สะดวกสบายสำหรับ ประมาณ3คู่ หรือว่า3ครอบครัวประมาณนี้นะคะหรือว่ามีลูกเล็ก มีน้องสาวน้องชายก็สามารถ ซื้อแล้วก็เข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ อยากจะชวนลูกค้านะคะ ท่านใดที่ยังลังเลยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อบ้านนะคะ ให้เข้ามาซื้อบ้านเราได้เลยนะคะ ที่โครงการธนิสร Asset and Property นะคะ เฟสนี้อยู่ที่หนองไผ่หมู่ 14 นะคะ ทางลงมาบ้านหนองไผ่หนองว่าหัวคำนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลขามใหญ่นะคะ ตรงข้ามกับสวนน้ำนะคะ แล้วก็เข้าออกได้หลายทางนะคะ สามารถมาจาก เส้น ขามใหญ่หมู่1หรือว่าบ้านขามเทิงได้เลยนะคะ ลัดมาจากบ้านหัวคำได้นะคะ แล้วก็แปลงนี้นะใกล้ถนนชยางกูลมากๆเลยนะคะ ลงมาเพียง 200 เมตรเท่านั้นเองนะคะ ลงมาจากซอยถนนชยางกูลนะคะ ประมาณ 200 เมตรของเราอยู่ขวามือซอยแรกนะคะ เลี้ยวขวามาเลยนะคะ สุดซอย อยู่ซ้ายมือเลยนะคะ น่าอยู่นะคะ บอกเลยนะบรรยากาศดีด้วยนะคะ วิวสวยด้วย บรรยากาศธรรมชาติด้วยนะคะ ไม่วุ่นวายด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่มีคนพลุกพล่านเลยนะคะ ไม่แออัดด้วยนะคะ แล้วก็ ท่านใดที่มีลูกเล็กเด็กน้อยนะคะ สามารถมาเลี้ยงได้เลยนะคะ เพราะว่า เราอยู่ริมสุดไม่มีใครมารบกวนเรานะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวข้างในนะคะ จะลงคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ